สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคมพันธุ์ตุลากันค่ะ คลิปนี้ก็มาดูค่ะพี่น้องคมพันธุ์ที่ซ่อมอ้อยเด้อค่ะเด้อสามอ้อยค่ะพี่น้อง ซ่อมอ้อยในส่วนที่ไม่เกิดค่ะ หรือว่าในส่วนที่เป็นสีขาวๆอะค่ะพี่น้อง นี่ค่ะเห็นยอดขาวๆบ่ค่ะ แสดงว่าเป็นต้นที่ผสมบูรณ์เด้อค่ะพี่น้อง คุมพันธุ์ก็จะขุดออกค่ะ นี่ค่ะ น่าจะเป็นต้นที่ไม่สมบูรณ์ค่ะ เราจะขุดออกเลยนะคะ ครูฤทธิ์แบกมาแล้วค่ะ ไอ้ที่ครูฤทธิ์มาซ่อมไว้ก็เกิดแล้วค่ะ ที่เรามาสามใบเกิดแล้วค่ะ ครูฤทธิ์ขาอยู่ตรงนี้ก่อนค่ะ เนี่ย ขาวๆเนี่ยก่อน นี่ค่ะพี่น้อง คุณสำลิดตุลาการกำลัง นำไปลงที่จะปลูกใหม่ค่ะ นี่ค่ะ นี่ มีมีมีอ้อยมาสับสักอันไหม จะอยู่ไหมเนี่ย นี่ค่ะพี่น้องเนี่ย ต้นขาวๆแบบเนี้ยเนี่ย แสดงว่าเขาไม่สมบูรณ์ค่ะ เราจะขุดทิ้ง ขุดทิ้งแล้วเราจะปลูกใหม่นะคะ นี่ค่ะ เป็นอ้อยที่ไม่สมบูรณ์ค่ะ เราก็จะขุด ทำการขุด ขุดแล้วก็ปลูกใหม่ค่ะ นี่ค่ะ โอ้ เฮ็ดยากเติบเลยค่ะพี่น้อง อืม โอ้ ตายหมดเลยค่ะ เขาตายหมดแล้ว เราต้อง ปลูกไม้ค่ะ อืม อืม ตายหมดเลยค่ะ พันกิ่งไม่สมบูรณ์ค่ะ นี่ค่ะ เจียวปลูกมึงนี่แล้วไหมอ่ะคนน่ะโอ้ แห้งตายหมดเลยค่ะ นี่ค่ะ เป็นกิ่งพันธุ์ที่ไม่สมบูรณ์ค่ะ นี่ค่ะ ตายซี่แงแก่หมดแล้วค่ะพี่น้อง เขาก็เตรียมมาปลูก นี่แล้วค่ะนี่ เอาปลูกลงตรงนี้ค่ะ เขาจะเกิดไหมนะ ลองเบิ้งด้วยค่ะพี่น้อง อันนั้นโอเคอยู่ค่ะกิ่งนี้โอเคอยู่ ใช้ได้เนี่ยเราจะมาปลูกใส่ตรงนี้ค่ะ เราจะซ่อมตรงที่มัน ไม่ค่อย ที่มันเป็นสีขาวๆอ่ะค่ะพี่น้อง ตรงสีขาวๆของที่ซ่อมเบิด ปืดมาทางพี่ด้วยค่ะพี่น้องนี่ ผมพันที่ก้นออก ต้นขาวๆ นี่ค่ะนี่ค่ะ ต้นขาวๆเนี่ยค่ะเนี่ย ขุดออกเลยค่ะ เหมือนกับเขาไม่ ไม่โอเคค่ะแบบว่า มัน มันตายค่ะพี่น้อง เป็นกิ่งที่ไม่สมบูรณ์ เขาก็จะปลูกลงนี่แหละ เอากิ่งไม้ลงมาปลูก ให้เขางามๆนี่ค่ะ ที่ก้นไว้ให้ คุณสำริดมาปลูกค่ะ นี่ค่ะ ตรงนี้ ที่เป็นขาวๆเนี่ยที่ก้นออกเบิดเลยได้พี่น้องพอ เพราะว่าเขาตายแล้วค่ะ อีอย่างเจาะมันบุ ตายเบิดแล้วค่ะพี่น้องเนี่ย ถ้าเขาบ่ซ่อมกะที่ กะที่ขี้ไล่อยู่สิแล้วเนี่ย ไม่เหลือแล้ว สับออกเลยค่ะ ตายหมดแล้วค่ะตายหมดแล้ว นี่ค่ะ ขุดลงไป เดี๋ยวให้คุณฤทธิ์เอามาซ่อม ผมพันก็มีหน้าที่ขุด นี่ค่ะ ปึ๊บ นี่ค่ะประมาณนี้ค่ะ หญ้าก็มีค่ะ ปึ๊ด หญ้า นี่พี่น้อง ขาวๆนี่ เราต้องขุดออก ยอดขาวๆอะค่ะ ขุดออกสามให้เบิด อืม นี่ค่ะ โอ้ เป็นยังไง โอ้ ไม่เกิด ตายค่ะเนี่ย ตาย ตาย ตายซี่แงแก่เลยค่ะ นี่ค่ะพี่น้องไง มองว่างๆเนี่ยค่ะ ก็ที่ปลูกเบิดละ ค่อยปลูกซ่อมแซมไปเรื่อยๆ พี่สาวบอกว่า ให้ไปตัดของพี่สาวมาปลูกได้เลยค่ะ ป้าจ่อย ป้าทองจันทร์ บอกว่าไปเอาของพี่สาวก็ได้ว่าสั้นวะ ไปเอาของไอ้น้ำก็ได้ว่าสั้น อะไรเนี่ย โอ้ มันพันทันมันทำไมไม่เกิดเฮ้ยพี่เรศไม่มีตาเหรอ หรือยังไง ไม่เข้าใจเนาะ ปึ๊บนี่ค่ะ เอาลงสองเลยเหรอ
สองเลย
เหรอ ไอ้ที่ดินถมๆนี่พี่ปลูกได้ยังคะ
ปลูกแล้ว
เหรอ
ถ้าเป็นอย่างนั้นนะพี่ปลูกแล้ว
เหรอ เออเราก็จะเอาจากข้างล่างขึ้นไปข้างบนนี่ค่ะ ซ่อมสักสามสี่ห้าวันก็น่าจะเสร็จ ซ่อมไปเรื่อยๆค่ะพี่น้องมีเวลาก็มาซ่อมไปเรื่อยๆก่อน ถ้าเราไม่มาซ่อมก็ เสียดายพื้นที่ค่ะ เราก็เสียดายพื้นที่ เนาะคุณฤทธิ์เนาะ
ครับ
เสียดายไหมคะ
จะได้ครับ
นี่ค่ะคุณฤทธิ์กำลังลงมือซ่อมอยู่คุมพันก็จะไปขูดต้นขาวๆออก เดี๋ยวให้คุณฤทธิ์ปลูก นี่ค่ะ เป็นวิธีการดำรงชีวิตแบบพอเพียงทำไร่ทำนาทำสวน ครูพันกับครูฤทธิ์ก็จะได้มาช่วงสี่โมงถึง ถึงหกโมงเย็นค่ะ วันละสองชั่วโมงค่ะ ช่วงที่แดดร่มลมตกค่ะ ถ้าแดดไม่ร่มลมไม่ตกครูพันกับครูฤทธิ์ตายแน่ๆค่ะ ก็เลยต้องอาศัยช่วงลมเย็นๆฉันมาเดินเล่นแต่ต้นพยอม ต้องหน้าไอ้ ที่อากาศเย็นๆค่ะ โน่นครูพันจะไปทางโน้นอีกแล้วนะนั่นนะ ขาวๆนะคะทางโน้นนะคะครูพันจะไปทางโน้นแล้วเดี๋ยวดูครูฤทธิ์ปลูก ครูฤทธิ์ปลูกไปเลยนะคะ เดี๋ยวครูพันจะ ขุดไอ้ที่ขาวๆออกก่อน ทำไงเนี่ยตัวเนี้ย ครูฤทธิ์ถ้ามันแน่นอยู่แล้วเราไม่ต้องปลูกซ่อมเนาะ
ไม่ต้องไม่ต้อง
แต่ว่าเราเอา ตัดออก เราสับออกเผื่อเขา แพร่ระบาดไปที่อื่น เพราะว่าเหมือนกับว่าเขาเกิดโรคอะค่ะ อันนี้อันนี้ต้องปลูกค่ะเนี่ยต้องปลูก ต้องซ่อม นี่ค่ะ อันไหน อันไหนสั้นคุณฤทธิ์ก็ตัดเอาค่ะ พยอมหอมหวาน เมื่อไรจะบานหน้าดอกพยอม อารมณ์ดีค่ะ อารมณ์ดีเพราะมีความสุข โอ้มีความสุขค่ะพี่น้อง อยู่กับให้กับน้ากับสวน เบิร์ดเท่านั้นค่ะ มีความสุข ได้ทำในสิ่งที่ตนเอง แบบว่าโล่งโปร่งสบายเลยค่ะ สมองปลอดโปร่ง นี่ค่ะ ต้นขาวๆแบบนี้ค่ะ ตัดออกเลยแล้วก็มาปลูกไม้ เขาจะได้สวยๆค่ะ ได้อ้อยพันธุ์ดีๆสวยๆนี่ค่ะ เขาตายแล้วค่ะ ขุดขึ้นมาเนี่ยคือเขาตายแล้ว เราก็ต้องปลูก ดูค่ะ ไม่รอดแล้วค่ะ ไม่รอดค่ะไม่รอดตายหมดแล้ว ซ่อมอ้อยพี่น้อง สามอ้อยสามอ้อย เขาจะเกิดอยู่นะเนี่ย จะเกิดอยู่พี่ฤทธิ์เขาจะเกิดอยู่พี่ฤทธิ์ แต่เขายังไม่เกิด
มันบางเป็นบางต้น บางต้นกำลังขึ้นหน่อ
ใช่บางต้นกำลังขึ้นหน่อ บางต้นก็ ตายแล้วค่ะ
บางต้นก็เน่าแล้ว ต้นมันเน่า
ใช่ ต้นที่มันห่างๆหน่อยนึงอ่ะคือเขายังไม่เกิดเขาจะเกิดอยู่ เราก็ไปขุดเฉพาะต้นที่มันขาวๆค่ะ โน่นทางโน้นยิ่งเยอะค่ะขาวเต็มเลยค่ะ เราต้องไปจัดการออกให้หมด ขอบคุณ เอฟ ซี มากๆเลยนะคะพบกันคลิปหน้านะคะครูฤทธิ์ขาสวัสดี
สวัสดีครับ
โอเคค่ะยาวไปอีกนิดนึง นี่ค่ะครูฤทธิ์กำลังกบค่ะ กำลังกลบกำลังกลบ ขอบคุณหลายๆค่ะพ่อแม่พี่น้องขอบคุณทุกกำลังแรงใจเลยค่ะ ที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ ช่องคมพันธุ์ตุลากันค่ะครูฤทธิ์ก็เขาก็จะทำของเขาไปอีก คมพันธุ์ก็จะไปทางโน้นค่ะ ไปทางที่ขาวๆนั่นค่ะ โน่นขาว ขาวเยอะมากเลยฝั่งนี้ค่ะครูฤทธิ์ค่ะ มาทางนี้เลยค่ะ น่าจะอ้อย อ้อยพันธุ์ไม่ดีค่ะตรงนี้ค่ะ อ้อยพันธุ์ไม่ดี นี่ค่ะ ฝั่งทางนี้ค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี มากๆเลยนะคะพบกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ